ความกลัวทำให้เราไม่กล้าทำอะไร มาฟังเรื่องแม่กวางกับลูกกวาง แม่กวางกับลูกกวางเดินเล่นกันในป่า แม่กวางจะสอนลูกกวางไว้ว่า เมื่อเจ้าโตไป ลูกกวางเอ๋ย เมื่อเจ้าต้องป้องกันตัวเอง ถ้าสิงโตมา เจ้าก็จะได้ยินเสียงสิงโต เจ้าก็วิ่งหนีไปเลยนะ เพราะเจ้าสิงโตมันตัวใหญ่ เดี๋ยวมันจะขย้ำตัวเจ้า และเมื่อเจ้าได้ยินเสียงช้าง เจ้าวิ่งหนีเลยนะ เพราะช้างมันก็ตัวใหญ่ และแล้วค่ะ ลูกกวางก็ได้ถามแม่กวางว่า แม่ แล้วทำไมต้องกลัวอย่างนี้ เราก็ต้องรักษาชีวิตรอดไงลูก แต่ตอนที่แม่เล่า แม่ไม่ได้คิดเลยว่าวันนี้ลูกยังเป็นลูกกวางตัวเล็กๆ แต่วันหน้าเนี่ยลูกจะต้องมีการป้องกันตัวเองอย่างไร แม่กวางไม่ได้ให้วิชาในการป้องกันตัว แต่บอกว่าต้องกลัว และเรื่องนี้สอนลูกกวางว่า คนที่เอาแต่กลัวมันจะเกิดความล้มเหลว เพราะว่าไม่ได้แก้ไขว่ากลัวอะไรแล้วจะป้องกันตัวอย่างไร โค้ชพี่อุ้มค่ะ เคยเป็นเหมือนกับลูกกวางเลย เคยทำงาน ทำธุรกิจ ทำงานขาย ทุกคนก็ต้องสร้างอาชีพ แต่หลายๆอาชีพที่โค้ชพี่อุ้มทำ มันเกิดความผิดพลาด เกิดความล้มเหลว ลงทุนแล้วพลาด ลงทุนใหม่ ลงทุนใหม่จนหมด ก็ลงทุนแล้วลงทุนเล่า แต่ไม่เกิดงาน ยิ่งหนำซ้ำทำให้กลับเป็นหนี้สินด้วยซ้ำ จึงเกิดความกลัวแล้วไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ แต่ชีวิตคนเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ แล้วทำอย่างไรล่ะ เราจะกล้าเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง โดยที่ไม่เอาความกลัวมาเป็นปัญหา และแล้วโค้ชพี่อุ้มก็ได้มาเรียนห้องเรียนเปลี่ยนชีวิต มาปลดล็อกเรื่องความกลัวกับท่านอาจารย์กบ ทำให้รู้ว่าสิ่งที่เรากลัวความล้มเหลวที่มันทำให้เรานั้นเวลาจะก้าวไปทำอะไร เราก็จะนึกถึงภาพสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมาตลอด เราแก้ไขปัญหาในการเรื่องความกลัวคือเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้ เรากลัวเรื่องอะไร เราต้องมาดูว่าเราจะเรียนรู้อะไร เราเพิ่มเติมอะไร อะไรที่เรายังไม่รู้ อะไรที่เราผิดพลาดในเรื่องด้านธุรกิจค่ะ ทำให้โค้ชพี่อุ้มได้รู้เลยว่าเราต้องกล้ามามองตัวเอง ว่าเราผิดพลาดเรื่องอะไร แล้วเราถึงจะถูกการแก้ไขในสิ่งนั้น และแล้วโค้ชพี่อุ้มก็ได้ถูกการปลดล็อกค่ะ แล้วก็กล้ายอมรับตัวเอง กล้าแก้ไขในความผิดพลาดตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์กบก็ได้ชี้ให้เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น ทำให้โค้ชพี่อุ้มกลับมานึกคิดว่า อย่างนั้นเราต้องการอะไรในชีวิต ทำให้โค้ชพี่อุ้มได้มาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ โดยการหาความรู้สิ่งที่เราต้องการจะทำ ดังนั้นเราไม่ต้องแค่กลัว เราต้องรู้จักปกป้อง